สวัสดีครับนานาทุกท่านวันนี้เรามาเก็บกับดักหนูอีกตามเคยครับ เมื่อวานนี้ตอนเย็นถือมาสิบคันครับผมดักไปได้ เจ็ดคัน ไปเดี๋ยวไปดูคันแรกผมเก็บมานะครับมันเป็นทางผ่านไกลๆเดี๋ยวไปดูคันที่สองกันเลยครับผม ไปครับ นี่ครับตรงนี้คันที่สองครับคันแรกเก็บมาแล้ว ไม่มีครับนี่เป็นรอยทางดีนะครับ ไม่มีตัว เอ้ย ดักไป น่าจะหก หกคันครับ คันที่สองแล้ว ไม่หกก็เจ็ดคันนี้นะครับ เดี๋ยวถือมาสิบคันเมื่อวานเย็น อ่ะเดี๋ยวตามดูคันต่อไปกันครับผม ว่าหกคันจะมีแต้มสักตัวไหม นี่ครับรอยฝนตกเมื่อคืนมาดักเมื่อวานยังไม่มีน้ำเลยนะครับนี่ เอ้ย น้ำเต็มไปหมดเลยครับช่วงนี้ หนูก็หายากครับ มาใส่ดักตามคันคูอย่างนี้ก็ไม่ค่อยรกอีก จะมีตัวปะก็ไม่รู้ อ่ะ ลุ้นดู โอ้โหเต็มปิบครับ ในนาผมไม่ได้ดักผมดักตามคันคันทางอย่างนี้เลยครับ เพราะในนามันมีแต่น้ำ นี่ครับน้ำทั้งนั้นเลยครับ ไม่มีนะครับนี่ น้ำมันเยอะครับ มันดักไว้อย่างนี้เลยน้ำทั้งนั้นเลยครับนี่ นี่ เออ สามคันผ่านไปก็ยังไม่ได้ตัว จะมีรูมีอะไรก็ไม่รู้ ผมเห็นริมริมน้ำรกนี้ก็ ไม่ได้มีรอยครับ แหวกเกลี่ยๆแล้วก็ดักไปเลย ฝนมันตกตั้งแต่หกโมงเย็นแล้วครับ สองสามวันไม่ฝนตกโหไม่ได้หยุดได้หย่อนเลยครับผม ไม่มีตัวครับนี่เหมาะเหมือนกันนะครับนี่ อืม คันที่สี่ ใช่ปะสี่ ห้าหกอ๋อดักไว้เจ็ดคันครับผม เจ็ดคันขอสัก สองตัวเถอะเอ้า ในวันที่ฝนฝนตกอย่างเงี้ย นี่คันที่ห้า คันนาติดเตียนดักไว้ชายคันนา หญ้าถกหญ้าแล้วก็สุ่มๆปิดไว้ส่งเดชครับ ดูน้ำเลยครับเนี่ย ผมถือออกมาแล้วผม เอ้าไหนๆก็ถือออกมาดักทั้งหน่อย ห้าคันหกคันยังดี ข้าวก็เริ่มทยอยเกี่ยวมันไปแล้วครับ แต่เสียอย่างเดียวน้ำมันเยอะจัด ก็จะไม่มีตัวครับนี่ผมปิดไว้อย่างนี้เลยครับ ไม่มีครับนี่น้ำท่วมดวงเลยครับฝนเมื่อคืนนี่นะครับ อืม ห้าคัน สองคัน ผมจะ แห้วซะมั้ง เดี๋ยวค่อยปะอ้อยคันหนึ่งแล้วก็หัวโลปลาข้าวคันครับผม อืม ไปไป ตามดูกันต่อครับ นี่ครับ คันที่หก ปึ๊บ โอ้โห ท่วมซะมั้งอย่างเงี้ยน้ำทั้งนั้นเลยครับผม โอ้เห็นลายๆน่าจะเป็นแต้มครับ เอา ติดครับผม นี่ครับดักไว้บนโคกครับนี่ครับ เรียบร้อย โอ้โหรอยเพิ่งติดเลยครับตัวอ่อนๆนิ่มๆอยู่ครับนี่ แต้มแรกก็มาแล้ว เหลืออีกคันสุดท้ายจะมีแต้มหรือเปล่าครับผม เอา นับหนึ่งครับ ไปเดี๋ยวไปตามรุ่นไปตามชมกันต่อครับผม ได้มาแล้วหนึ่งแต้ม อีกคันเดียวสุดท้ายครับ นี่ครับเดี๋ยวไปดูคันสุดท้ายครับผม ป่าอ้อยป่านี้เลยครับ จะมีตัวไหมในนาน้ำเยอะครับเนี่ย นาข้าวสวยๆเลยครับแต่น้ำมันเยอะ ฝนตกมาต่อสามวันนี้แย่ครับ <coughs> น้ำเต็มไปหมดเลย นี่ก็น่าจะท่วมครับ กับท่วมจริงๆครับนี่ครับ เบียร์แกะมันครับผม เออเอาเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับผม โอเค ไม่น่าเกลียดครับผมเจ็ดคันได้สองตัวครับ อือหื ม นี่ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ฝนมันตก นี่ครับ โจะโจะ พอพลาดครับ นี่ครับ นี่ โอเคนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมไมค์คีม พรานล่าหนูครับผม คลิปหน้าเราเจอเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ